สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเซตยังอยู่ที่ซีแอตเทิลนะครับผม นี่นะครับคือ สตาร์บัคที่แรกของโลกนะครับ ในที่สุดเราก็มาถึงสักทีนะครับ จะพาไปชมตลาดก่อนนะครับว่าตลาดปลาที่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul,
สวัสดีครับ
every
ตอนนี้นะครับเซตยังอยู่ที่ซีแอตเทิลนะครับผมในรัฐวอชิงตันนั่นเอง เดี๋ยววันนี้นะครับเซตจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศของเมืองซีแอตเทิลนะว่าเมืองซีแอตเทิลเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วที่สำคัญเลยพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบกินกาแฟนะครับ คือซีแอตเทิลเนี่ยเขามีสตาร์บัคแห่งแรกของโลกนะครับ เดี๋ยววันนี้เซตจะพาไปชมกันว่าสตาร์บัคแห่งแรกของโลกเนี่ยเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวตามเซตมาเลย
Every change has a reason. Baby, let it come to you.
ก็อย่างที่บอกนะครับว่ารัฐวอชิงตันเนี่ยครับอยู่ติดกับชายแดนของประเทศแคนาดานะครับ นั่นก็คือแวนคูเวอร์บริติชโคลัมเบียนั่นเองนะครับ ก็อากาศที่ฝั่งของแวนคูเวอร์กับอากาศที่ซีแอตเทิลเนี่ยก็ค่อนข้างคล้ายๆกันนะครับ ถือว่าวันนี้อากาศดีมากนะ มีแดดด้วยปกติคือฝนก็จะตกเยอะหน่อยนะสำหรับของรัฐวอชิงตันนี่นะฮะก็หลายๆคนก็จะเห็นนะว่าส่วนใหญ่นะครับคนที่เนี่ยครับก็จะแบบว่าผสมผสานระหว่างคนอเมริกันกับคนแคนาดานะครับ เพราะว่าก็คนแคนาดาส่วนใหญ่ก็มาทำงานที่นี่ แล้วคนอเมริกาส่วนใหญ่ก็ไปทำงานที่นู่นก็เหมือนสลับกันไปสลับกันมานั่นแหละ เพราะเหมือนชายแดนบ้านเราถ้าพูดถึงก็จะเป็นแบบชายแดนทางเหนือสุดก็เป็นแม่สายใช่ปะกับ พม่าประมาณนี้นะครับ
Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be,
แล้วก็ในซีแอตเทิลเนี่ยครับก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบอากาศแบบว่าเย็นๆแบบว่าสบายๆนะครับ
expand.
แต่จะบอกว่าบางช่วงเนี่ยในเมืองซีแอตเทิลเนี่ยจะมีหิมะตกด้วยนะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะเซตมาครั้งหนึ่งหิมะตกแล้วก็ไปไหนไม่ได้เลยครับ สนามบินต้องปิดประมาณ 1 วันเลยนะครับ แล้วจะบอกว่าซีแอตเทิลเนี่ยก็มีสถาบันที่ดังๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น University of Washington นะครับ ก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากสำหรับในตัวเมืองซีแอตเทิลและอีกสถาบันหนึ่งนะครับ ก็คือ Seattle University นั่นเองก็มีชื่อเสียงเหมือนกัน ใครสนใจนะครับ ก็ลองหาข้อมูลดูได้นะครับ จะบอกว่า เดินมาทั้งหมด 15 นาทีแล้ว ว่าทำไมไม่เจอสักที เพราะว่าทั้งๆที่ผมมาซีแอตเทิลบ่อยมากเลยนะ เดินผิดทางครับ หลงทาง แล้วก็ เหงื่อแตกเต็มตัวเลยตอนนี้ แล้วก็อากาศร้อนมาก โอเค ผมรู้ทางแล้วว่าจะไปที่ไหน ไปกัน
위험해 이 순간 분위기가 심장이 뛰고 있네. 아무 생각 안 나.
ตอนนี้นะครับเซตก็อยู่ที่ market นะครับผมก็เหมือนเป็นตลาดปลาด้วยนะ แล้วก็เป็นทางเข้าของ สตาร์บัค แห่งแรกของโลกนะครับผม โอเค ไปกันเลย คนเยอะมากเลยวันนี้วันเสาร์
Every change has a reason. Baby, let it come to you. Every soul, every season lives outside of status quo. If we stop believing we're meant to be, expanding our abilities. If the passion's gone, we are doing it wrong. Baby, you and I should start living now. With the whole world at our feet, we could stay or we could leave. There is nothing in between. So baby, we should start living now. 'Cause we only have this life. Wanna laugh and wanna cry. I don't wanna waste my time. So baby, we should start living now. Baby, we should start living now.
แล้วนะครับเซตก็ถึงแล้วนะครับสตาร์บัคที่แรกของโลกนะครับอยู่ข้างหลังเซตนั่นเองก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าสตาร์บัคที่แรกของโลกเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วจะบอกว่าตอนแรกว่าอยากกินนะแต่ว่าเรื่องคือคนต่อแถวเยอะมากเลยยาวมากเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะมีเวลาพอหรือเปล่าแล้วตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วด้วยเดี๋ยวเซตพาไปชมกันครับตามเซตมาเลย ก็ตอนนี้นะครับ Starbucks เขาค่อนข้างที่จะจำกัดคนเข้าไปในข้างในนะครับก็ไม่เป็นไรครับเซตได้ถ่ายภาพบรรยากาศคืนนั้นมาเดินเล่นแถวนี้พอดีก็ได้นำภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆกันก็อย่าลืมนะครับใครที่ได้มาเที่ยวซีแอตเทิลแล้วรัฐวอชิงตันนะครับพลาดไม่ได้เลยคือการมาแวะ Starbucks ที่แรกของโลกนะครับแต่ถามว่ารสชาติเหมือนที่อื่นไหมเขาก็จะมีเมนูหลายๆเมนู ที่ไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับยังไงก็อย่าลืมมาแวะกันนะครับอย่างที่บอกว่า mission วันนี้เราสำเร็จนะครับก็คือมาตามหา Starbucks ที่แรกของโลกเจอแต่ไม่ได้กินนะครับเพราะว่าแถวยาวไปเซตก็คงรอไม่ไหวเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเซตจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกจะพาไปชมมหาลัยที่ไหนหรือว่าจะพาเพื่อนๆไปผจญภัยที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับแล้ววันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
I see everything around me changing again and again. Can't stay, stay.